สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับพบกันอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้เรามาดูการเล่นเป็น Impostor ดูนะฮะว่า Impostor ต้องควรระวังอะไรยังไงบ้างและวิธีเล่นเป็นอย่างไรนะฮะ คือหลักๆเนี่ยฮะเกมนี้เนี่ยคือคนดีก็จะวิ่งทำ quest นะฮะสิ่งที่ Impostor ควรระวังนะฮะคือควรที่จะ มันจะมี skill นะฮะทางขวามือนะฮะเห็นไหมฮะ sabotage นะฮะ sabotage ก็คือเราไว้กดเนี่ย นะฮะควรจะกดตอนที่เรากำลังวิ่งอยู่นะเห็นไหมเรากำลังลากอยู่เนี่ยผมกดปิดไฟได้นะฮะคือพยายามจะยืนเป็นเป้านิ่งนะฮะเพราะว่าเขาจะพอรู้เลยนะฮะว่าเรา นะฮะ กำลังใช้ skill นะฮะป่วนเพื่อนคนอื่นอยู่นะทีนี้การกดเนี่ยฮะพยายามเน้นว่าให้เล่นลากสองมือนะเอามือซ้ายลากเห็นไหมผมเอามือขวากดนะฮะ มันก็จะขึ้นมาได้นะอ่ะเดี๋ยวเราไปซ่อมไฟให้เขาแป๊บนึงนะฮะ นะซ่อมไฟก็แค่กด ไฟดวงที่ดับไปนะทุกอย่างก็กลับมาติดเหมือนเดิมนะ ทีนี้อีก trick หนึ่งในการนะที่ เอ่อ imposter นะครับควรจะใช้และก็ เอ่อ ควรจะกะจังหวะดีๆนะฮะอย่างเช่นนะสมมติเราอยู่ในห้องไหนห้องหนึ่งก็ได้นะฮะ นะฮะเราก็รอจังหวะแกล้งทำเป็นทำ quest นะกับคนนี้นะฮะ แล้วเราเนี่ย ปิดประตูห้องนั้นๆนะฮะแต่ห้องเคสห้องนี้แอดมินปิดไม่ได้ไหมมันจะปิดได้ห้อง storage นะครับห้อง electrical นะห้อง med bay cafeteria upper engine security นะฮะแล้วก็ lower engine นะ แต่เราไปห้องนู้นนะอ่าอย่างเคสนี้ฮะ ที่ควรจะฆ่าห้องนี้นะฮะก็คือควรจะปิดไฟฮะ ปิดไฟก็กดไปที่สายฟ้านะฮะเห็นไหมตัวห้อง electrical ที่เป็นรูปสายฟ้านะกดปิดไฟปุ๊บนะฮะแล้วเราก็ฆ่า นะฮะ พอฆ่าเสร็จเนี่ยก็ทางที่ดีก็ควรจะมุดนะฮะกดตรงปุ่มขวาเห็นไหมคำว่าเว้นนะฮะแล้วเราก็เลือกจุดที่เราจะไปนะแต่ระวังคนวิ่งไปวิ่งมาหน่อยนะกันนะฮะอ่ะเราโผล่มานะฮะ เดี๋ยวเราไปเปิดไฟแป๊บนึง นะฮะ จุดที่นิยมทำกันอีกจุดหนึ่งก็คือจุดนี้ฮะ อันนี้เป็นห้องเชือดเลยนะฮะเป็นห้องที่ว่าใครที่มาซ่อมไฟมีสิทธิ์โดนฆ่านะฮะ อ่าโอเคเราเปิดไฟนะตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นจุดที่เขามาทำ quest กันค่อนข้างเยอะถูกไหมฮะเราเข้ามายืนเนียนก็ได้ครับว่าเออกำลังทำ quest อยู่นะฮะ แล้วก็รอคนเข้ามาที่เรากดปิดประตูฮะ พอปิดประตูเนี่ยมันจะเป็นการเป็นส่วนตัวครับเพราะว่าคนอื่นจะเข้ามาไม่ได้ใช่ไหมฮะ แล้วเราค่อยฆ่าตรงนี้นะฮะแล้วค่อย warp ออกไปนะฆ่าปุ๊บแล้วก็หนีนะฮะ นะ โอเคประมาณนี้นะฮะแล้วเราก็เดี๋ยวมาเปิดไฟแป๊บหนึ่งนะ กลับมาเปิดไฟที่เดิมนะฮะพอประตูมันเปิดได้แล้วนะมาเปิดไฟ อ่าเรียบร้อยนะฮะพอไฟมันเปิดละ เราก็ไปห้องนี้นะฮะ คือสิ่งที่ควรทำนะจะแนะนำเลยนะฮะก็คืออย่างนี้ คือเราเนี่ย รีบมาห้องนี้นะฮะเพราะว่าเวลาคนมาดูมอนิเตอร์นะฮะว่าใครวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยนะฮะเราจะสังเกตได้นะฮะจากตรงนี้นะฮะกล้องจะมีไฟสีแดงๆนะ ตัวนี้ไม่น่าจะเห็นเนอะเห็นไหมนะ ไม่เห็นไฟแดงแต่กระพริบนะเดี๋ยวก่อน ปึ๊บ ไปที่กล้องสิลูก อ่า นะฮะ คือจุดที่เราดูเนี่ยฮะมันจะมีไฟแดงๆกระพริบอยู่เห็นไหมในในกล้องเล็กๆเนี่ย ตัวกล้องเนี่ยจะมีไฟแดงๆกระพริบแสดงว่ามีคนกำลังดูกล้องอยู่นะฮะนี่นะตัวกล้องอยู่จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะจะมีทั้งหมดสี่ตัวในในด่านนี้นะ คือถ้าเราเห็นมีไฟกระพริบนะฮะถ้าเราเป็นคนร้ายเนี่ยผมแนะนำว่าให้รีบเข้ามาในห้องนี้ฮะ แล้วก็ซีลห้องทิ้งนะฮะ เรียบร้อยฮะซีลห้องแล้วก็ฆ่า นะฮะ เสร็จแล้วหนี นะ ข้อแนะนำครับ คือเวลาหนีมาห้องนี้ระวังคนนิดนึงนะฮะแล้วตามหลักฮะ ส่วนใหญ่คนร้าย มักจะหนีไปทางนี้ เพราะว่าจุดเกิดเหตุอยู่ทางซ้ายถูกไหมฮะถ้าคุณหนีทางขวาคุณจะปลอดภัยนะฮะระวังคนมาดักตรงนี้นิดนึงนะเพราะคนดีมันจะรีบวิ่งมาดักละนะฮะฉะนั้นคนร้ายให้วิ่งหนีที่ทางอื่นนะฮะให้รีบไปทางอื่นโดยเร็วนะ โอเค แล้วก็อีกจุดหนึ่งครับที่เอาไว้ดูว่าคนหายไปเยอะแค่ไหนนะฮะก็คือตรงนี้นะฮะเป็นจุดที่สำคัญมากในเกมนะระวังด้วย Impostor ระวังตัวเองดีๆเพราะว่ามันมีคนเฝ้าตรงนี้ได้เมื่อไหร่เนี่ยนะฮะ เราจะเสียเปรียบเพราะว่ามันเวลาหายเนี่ยครับจุดมันจะหายไปเรื่อยๆนะจำนวนคนที่โดนฆ่า นะฮะ แต่ถ้าเนี้ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันมีคนอยู่จุดไหนเราก็พยายามหนีไปจุดอื่นๆนะฮะ แค่นั้นเอง นะฮะ ว่าเราจะไปจุดไหนนะโอเค ระวังจุดนี้นิดนึงมีกล้องนะฮะกลุ่มจุดที่สองนะ แล้วก็เดี๋ยวอีกจุดหนึ่งนะเดี๋ยวผมหากล้องแป๊บหนึ่ง น่าจะเป็นจุดตรงนี้นะฮะอ่านี่ตรงหน้าห้องหน้าห้อง security มีกล้องนะฮะหนึ่งตัวนะฮะ เมื่อกี้สองนะแล้วก็จุดที่สามฮะคือจุดนี้นะฮะหน้าห้องนี้ ฉะนั้นถ้าเราเป็นโจรละมุดเนี่ยแล้วใครดูกล้องอยู่เนี่ยเขาจะเห็นเราวิ่งผ่านตรงเนี้ยเราเป็นผู้ต้องสงสัยได้นะฮะ ก็ทางที่ดีก็มาเนียนยืนยืนงงทำ quest แถวนี้ก่อนก็ได้นะฮะ โอเค หรือไม่ก็มุดท่อรอไปก่อนก็ได้นะให้เขากดปุ่มโหวตกดปุ่มไอ้กดปุ่ม report เอานะ อ่าเราดูกล้องตัวต่อไป อยู่ห้องไหนนะ อ่านี่ครับตัวที่สี่ คือห้องนี้มันจะเป็นจุดที่เชื่อมต่อระหว่างสามทางที่เข้ามาทำ quest เป็นหลักนะฮะ ก็จะฆ่าใครในห้องนี้ก็ระวังนิดนึงนะฮะ แล้วก็จุดแต่ละจุดเนี่ยมันจะไปโผล่ได้ก็พยายามจำด้วยกันนะครับว่า รูไหนโผล่รูไหนนะเดี๋ยวผมจะเอารูปขึ้นมาให้นะครับว่าเออเราควรจะโดดรูไหนไปโผล่รูไหนได้บ้างนะ มันจะวนกันอยู่แค่นั้นนะโอเคระวังนะเวลาเราไปเนียนเนี่ยเป็นเป็นเป็นคนร้ายเนี่ยเราจะเนียนทำ quest นี้ไม่ได้นะเพราะอย่าลืมว่าขยะมันจะปล่อยออกไปช่องนี้นะฮะแล้วก็ quest ยิงยานนะยิงอุกกาบาตนะฮะ Impostor ต้องระวังนะ นะ quest ยิงอุกกาบาตนะฮะ มันจะมีปืนนะ ปืนทางขวามือเนี้ยสีชมพูนะที่อยู่นอกยานมันต้องยิงนะฮะ ถ้าไม่ยิงเราเนี่ย จะเป็นเป้าทันทีนะ โอเค แล้วก็ เรามาดูต่อไปสิ่งที่ทำได้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือจะมี การตัด reactor กับ ออกซิเจนนะฮะ ออกซิเจนพอกดปุ๊บเนี่ย ปัญหาคือมันต้องทำมันต้องแยกกันเป็นสองคนฮะไปสองทางไปลักไอไปซ่อมนะฮะ ถ้าไม่ซ่อมภายในระยะเวลาเราจะแพ้ใช่ไหม สามสิบวิเองนะฮะ หกสองสามเจ็ดศูนย์ โอเคฮะ ไปห้องนู้นไม่มีทางทันอยู่แล้วนะฮะ ถ้าไปไม่ทันก็คือแพ้เลยนะฮะออกซิเจนเวลามันค่อนข้างสั้นนะฮะ คือวิ่งไปเองคนเดียวไม่ทันนะ มันต้องแยกกันไปทันทีนะฮะ ไม่งั้นจะแพ้เลยทันทีนะ อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะฮะ เวลาหมดปุ๊บชนะเลยนะฮะ Impostor อ่ะ โอเค แล้วเราก็จะมีอันอื่นอีก เช่นนะฮะ เดี๋ยวรอรอ cooldown แป๊บนึงนะ Reactor นะฮะ กับ Communication นะ เดี๋ยวเราไปที่ Reactor ก่อนนะกัน อ่า cooldown ใกล้เสร็จละ กดที่ Reactor นะ ก็เหมือนกันนะฮะ มันจะเป็นการที่เราป่วนฝั่งตรงข้ามไม่ทำไมอ่ะกดไม่ได้นะฮะ มันก็ต้องแยกกันเห็นไหมฮะ กด กดที่มือนะ สแกนมือ กดค้างไว้นะฮะ ซึ่งมันใช้เวลา นะฮะ เพราะถ้าอีกคนหนึ่งไม่กดก็คือแพ้นะฮะ ประมาณนั้น ซึ่งมันต้องไปกดพร้อมกันสองจุดนะฮะ เนี่ยฮะ สองตัวนะฮะ ซึ่งมันไม่สามารถทำคนเดียวได้ นะ ระวังนะฮะ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งครับคือห้อง communication ห้อง communication เนี่ย Impostor ควรจะใช้เมื่อไหร่นะฮะ ควรจะตัดเมื่อ quest ใกล้จบแล้วฮะ พอ quest ใกล้จบเนี่ยมันจะตัดสัญญาณนะฮะ คือหน้าจอ quest ทางเนี้ยจะหายไปนะ หน้าจอ task ของเราเนี่ยจะหายไปเลยนะฮะ ทำให้ต้องมาซ่อมนะฮะ แล้วก็ ถ้าจำไม่ผิดตัวกล้องแอดมินก็จะใช้งานไม่ได้นะ เดี๋ยวลองตัดดูนะ ตัด communication นะฮะ เออโอเคนะฮะ นะวิธีซ่อมต้องมาซ่อมตรงนี้นะ ก็คือหมุนนะฮะหมุน ให้จุดสีแดงมันหายฮะ แล้วปล่อย อ่านี่คือการซ่อมเสร็จนะฮะ คือหมุน นะครับจูนคลื่นนะฮะให้จุดสีแดงมันหายนะฮะ ก็คือเป็นอันซ่อมเสร็จนะทุกอย่างจะกลับมาใช้งานได้แต่นะฮะแต่ Communication โดนพังแล้วก็จริงฮะกล้องวงจรปิดยังใช้งานได้แต่ตัวแอดมินใช้งานไม่ได้นะฮะกล้องวงจรปิดก็คือในห้องทางซ้ายมือเนาะ เดี๋ยวโดดไปอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ เอ๊บเอ้ย เดินไม่ค่อยได้เลย โอเค กล้องวงจรปิดนะ อยู่ในห้องซ้ายมือ ซึ่งไปทางนี้นะฮะ ตรงนี้นะฮะ อย่าลืมนะ กล้องเนี้ยมันจะใช้งานได้อยู่นะ ต่อให้สัญญาณโดนตัดไปแล้วนะฮะ แต่อื่นๆจะใช้งานไม่ได้นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ลองตัดดูเลยด้วยกันนะฮะ จะได้รู้ว่าใช้งานได้หรือเปล่านะ ปั๊บ เออโอเค เออกล้องวงจรปิดใช้งานไม่ได้ฮะ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องเป็นตัวนี้ใช้งานได้ ไม่ได้ได้ทั้งคู่นี่นะ ปึ๊บ อ่ะเดี๋ยวเราวิ่งไปดูห้องแอดมินสิ ตัวไหนใช้งานได้กันแน่นะฮะ อ่าโอเค คอม disable เหมือนกันนะฮะ ใช้งานไม่ได้ทั้งคู่นะ ต้องไปซ่อมนะฮะเหมือนเดิมครับ หมุนไปหาสัญญาณที่ อ่า จุดหายปุ๊บปล่อยนะฮะ ใช้ได้ละนะฮะ คนซ่อมก็ระวังนิดนึงนะฮะ แต่ว่าจุดนี้มันปิดประตูไม่ได้นะฮะ มันก็ยังปลอดภัยอยู่นะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเปิดประตูนิดนึงนะฮะ สมมติผมปิดประตูห้องนี้แล้วกันนะ ห้อง storage นะฮะ ปิดประตูปั๊บนะฮะ ประตูโดนซีล เห็นไหมฮะ เนี่ยปิดทุกด้านเลย เราก็ต้องยืนพิงประตูไปสักพักนึงครับ เดี๋ยวประตูมันจะเปิดเองนะ อ่า ประมาณนี้นะฮะ พอเปิดปุ๊บจะเปิดหมดนะ ก็ต้องช่วยกันดันนะฮะ แต่ว่าระวังนะ พอจังหวะดันหลายๆคนเนี่ย ยืนรวมๆกันเนี่ย Impostor เขาถือโอกาสฆ่าได้เลยนะ โอเคฮะ ก็ประมาณนี้นะกันนะ พยายามดูจุดนะฮะ ว่าใครวาร์ปยังไงได้บ้างนะฮะ บางทีเนี่ยเราดูในห้อง Security มีคนเดียวนะฮะ จาก Med Bay อยู่ดีๆ มันกระโดดไปห้อง Security เลยนั่นคือเขาใช้เว้นนะฮะ คือใช้ช่องลมนะ มุดไป แสดงว่าห้องนั้นอ่ะมันต้องมีคนร้ายอยู่ละนะฮะ ให้รีบวิ่งไปเลยนะ วิ่งไปกดเอ่อกดปุ่มเรียกนะฮะ ฉะนั้นคนเนี่ยระวังนิดนึงนะ คนที่จะฆ่าใครเนี่ยก็ต้องดูดีๆว่ามีใครมาเฝ้ากล้องพวกนี้หรือเปล่านะฮะ แล้วก็ระวังปุ่มนี้ดีๆนะฮะ โอเคนะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามผลงานนะผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะฮะ เราไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผม สวัสดีครับ